คุณรู้สึกอย่างไรนะ How do you feel? How do you feel when you listen to music? คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณฟังดนตรี How do you feel to study English? คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะเพราะฉะนั้นคำว่า How do you feel มีความหมายว่า คุณรู้สึกอย่างไรอ่ะจดลงไปเลย How do you feel? How do you feel? คุณรู้สึกอย่างไรนะคุณรู้สึกอย่างไรนะ I'm happy รู้สึกอะไรคะ มีความสุข I'm happy อันนี้ก็เป็นคำ adjective ที่จะเรียนต่อไปเพราะฉะนั้นนะท่านครูถามว่า How do you feel? นักเรียนก็คงจะตอบได้ว่ารู้สึกอย่างไร F E E L feel รู้สึก ถามความรู้สึก ความรู้สึก มีมากมายคำ adjective เกี่ยวกับความรู้สึก แต่วันนี้ครูเน้นมาไม่กี่คำนะคะ เพราะฉะนั้นก็จดบันทึกลงไป How do you feel เอาคำแรก afraid อ่านนักเรียนอ่านก่อนลูก afraid afraid Please spell afraid. A F R A I D afraid. When you meet the tiger, tiger เป็นไงฮะเมื่อคุณพบเสือคุณเป็นไงคะ I'm afraid เป็นไง กลัว กลัว afraid แปลว่า กลัว หวาดกลัวนะกลัว เขียนความหมายไปเลย afraid เท่ากับกลัว I'm afraid เวลาเราไม่ทำการบ้านเจอคุณครูเป็นไงคะ I'm afraid กลัวไหม กลัว กลัวครูทำโทษนะ afraid afraid หวาดกลัวไปเลยใช่ไหมนพดล angry angry คำต่อไปคะโกรธโกรธโกรธ เวลาคุณครูทำโทษก็โกรธพอกลัวแล้วก็เลยมาโกรธเลยใช่ไหมคะ I'm angry. I'm angry. A N G R Y angry โกรธ afraid กลัวจะบันทึกไว้ยัง Afraid กลัว Angry โกรธ I'm angry. I'm afraid นะฉันกลัว ทันไหมคะ ทันไหมคะวิทยวัฒน์ ไป How do you feel คำถามเดิมไม่ต้องเขียน เขียนคำ adjective sad. I'm sad เป็นไงคะ sad เศร้า เศร้า sad. I'm sad เศร้า เสียใจ sad and cry เศร้าแล้วก็ทำไมคะ ร้องไห้ sad หมายถึง เสียใจ เศร้าใจ sad sad. Next. I'm happy when you listen to music. เมื่อคุณฟังดนตรี Are you happy? Yes. Happy แปลว่า มีความสุข happy ถามกันบ่อยๆ ตอบกันบ่อยๆคำว่า happy นะ happy มีความสุข How do you feel? I'm happy. I'm sad. ตอบได้เยอะแยะเลย Have you finished? ไป ความรู้สึกอย่างไรอีก Hungry. Hungry หิว How do you feel? I'm hungry. กำลังทำไมเลย หิว Hungry หิว Today I'm eat very much. กินมากเลย because I'm hungry เพราะอะไรคะ หิว หิว Eat a lot ก็ได้ I'm eat a lot because I'm hungry นะวันนี้ฉันกินมากเลย เพราะว่าฉันหิว ความรู้สึกหิว เป็นคำ adjective เหมือนกัน วิทยาวัฒน์เสร็จหรือยังครับ Next. Thirsty. Thirsty กระหาย กระหายนี่ใช้กับอะไรคะ น้ำ น้ำดื่มนะคะ I'm thirsty ฉันกำลังกระหายนะ เพราะฉะนั้น because I want to drink water ฉันก็นะอยากจะดื่มน้ำนะต้องการดื่มน้ำ I want to drink อะไรดี Orange juice น้ำผลไม้ให้มันชื่นใจนะ I'm thirsty.
นะถ้ากระหายนะเราจะใช้คำว่าเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะถ้าหิวต้องเป็นอาหารใช่ไหมคะ น้ำเป็นอาหารไหมลูก ไม่เป็นนะไม่เป็น โอเค Next. How do you feel? I'm tired. I'm tired เป็นไงคะ เหนื่อย I'm tired. I'm tired. พอเราดุคุณครูดุนักเรียนมากๆ I'm tired ทำไมละคุณเหนื่อยแล้วไม่ดุแล้ว I'm tired. T I R E D. I'm tired นะเหนื่อยและสุดท้ายคุณครูก็ทำไมด้วย I'm bored เออเบื่อไปเลย B O R E bored เบื่อหน่ายนะไม่ดุและคนไม่ทำงานก็ไม่ดุและให้ตกไปเลยดีไหมเออ I'm bored นะ I'm tired. I'm angry ฉันทำไม โกรธนะฉันรู้สึกโกรธ I'm hungry. I'm hungry. I'm thirsty. I'm sad. I'm tired. เพราะนั้นนะเราได้หลายคำแล้ว เวลาครูถามว่า How do you feel today? คุณรู้สึกอย่างไรบ้างวันนี้ นักเรียนตอบได้ยัง ตอบได้ยังคะ ตอบได้แล้วนะเอาละค่ะคำศัพท์ของเราหมดหรือยัง หมดแล้ว When you study English, how do you feel? เอามาอยู่ตรงไหนหมดแล้วอ่ะตรงนั้นก่อนลักษิตาตอบก่อนก็ได้ How do you feel when you study English? I'm
Happy.
happy นพดลนะนพดลอยู่ข้างหลังเลย When you study English, how do you feel? เรียนไปตั้งหลายคำใช้ได้หมดเลย How do you feel? รู้สึกอย่างไรเมื่อเรียนวิชาภาษาอังกฤษ นี่แหละคนหล่อประจำวิชาภาษาอังกฤษล่ะ
Happy.
โอ้ happy เห็นไหม Are you happy?
Yes.
Oh, are you happy? นะนพดลบอกว่าเขามีความสุขมากเมื่อเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะ เพราะฉะนั้นก็คุณครูก็ให้คำ adjective ไปนะ เวลาคุณครูถาม How do you feel? ตอบได้หรือยังลูก ได้แล้วนะ